สวัสดีกับเช้าวันที่ 20 วันพุธนะครับ นี่ท้องฟ้า ส่วนนี้เมฆหมอกมาแล้ว ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้น ผมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิก วัดป่าภูทับเบิกนะนี่คือทางเข้า เราต้องเดินไปอีกประมาณ 300 เมตร ทางเข้าก็ ต้องบอกว่าอลังการนะ อลังการ อลังการงานทางชันขึ้นเนี่ยแหละ ตอนนี้มาแค่2คนนะครับ ที่เหลือ สลบเหมือด
ตอนขึ้นเนี่ยว่าเหนื่อยนะตอนลงเหนื่อยกว่า
น่าจะได้กลิ้งลงนะ นึกถึงฟอร์มูล่าวันมงเลย คิดว่าน่าจะมีหักนะครับ ถ้าได้เล่นอย่างนั้น
ลงนี้ ลงก็ผ่าน
ลงไปคุยกับลากกอไผ่เนี่ย เสียงอะไร โอ้ ชันอยู่นะ น่าจะ 35 องศาได้ไหม ไม่น่าจะถึง 40 หรอก
ตอนชันใช่ไหม
ไม่ก็ 40 พอดี
เหนื่อยแล้วกลับเถอะ
โอ้ เฮ้ย นี่เดินมาถึงแค่นี้เองนะ เราไม่ได้วิ่งออกกำลังกายมาก่อนหน้านั้นเลยแหละ ผมหยุดพักไปแป๊บหนึ่ง โอ้
กลับไปนี่แบบ ลอกไข่
พักก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
ว่า นี่ใส่รองเท้าหลุด
โอ้ไม่
เนี่ย
ได้ออกกำลังกายนานอย่างเงี้ย แน่จริง รองเท้าหลุดบ่อยไหมข้างนี้ จะถึงทางเรียบๆแล้ว มันแน่นๆเลย
แล้วพี่หนี
จะถึงที่เรียบๆแล้ว
เย่เย่
โอ้ แต่ถ้าจะให้ถ่ายไปตลอดก็ ให้ดูกันเลยนะ โอ้
เย่
นี่น่าจะเป็น
โอ้กำลัง
พื้นที่กุฏิผู้ปฏิบัติธรรม
บูรณะ กำลังบูรณะขึ้นอีก
กำลังสร้างเพิ่มขึ้นอีก น่าจะได้มาในตอนที่แบบเสร็จแล้วนะ วันที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก็มีการสร้างบูรณะมี โอ้อลังการมากนะนี่เขาสร้าง ใกล้ถึงหมดแล้ว เดินขึ้นมา จากคลิปที่ถ่ายก็3 นาทีกว่าแล้ว โอ้ดอกแค ดอกแคไหม เออ ดอกแคเปล่าวะ
ว้าโบ
ไม่ใช่ดีกว่า
โอ้ ยอมไหม
ร้อนนึกว่าดอกแค โอ้ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว ก็เดินไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ แค่ว่า มันชันเท่านั้นเองดูปั้นพญานาคไว้ ตลาดด้วย เป้าหมายที่เรามาคืออาจจะกันละแล้วก็มาเล่นกับน้องๆนะครับ น้องๆสี่ขา แต่ว่าที่ผมไม่ได้เอามาคือของกินให้น้อง อู้ ตอนรับด้วยการนอนอยู่ตรงนี้เป็นพิษเลย สี่ตัวเห็นอีกสี่ตัวยังไม่เป็นพิษเลย โอ้ยน่าจะพาอาบน้ำหรอ นะ ต้องถอดรองเท้า บนกัน เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อนนะ เป็นหลักฐานคลิปนี้เป็นหลักฐาน ว่ารองเท้าอยู่นี่ อลังการ ใหญ่อยู่นะ มองไกลๆเล็กๆ
ขึ้นมาอยู่
หลาย part เลยคลิปนี้ ตัดต่อหลาย part เลย ไหนบอกใส่รองเท้าขึ้นมาไม่ได้รองเท้าใคร ต้องเดินดูรอบๆใช่ไหมนี่ ขอกราบสักการะก่อนนะครับผม ข้างในก็มีบูรณะอยู่นะ มีพระนอนนะครับ และพระ หลายองค์ที่ ถูกนำมายังปิดผ้าอยู่ รอ บูรณะเสร็จเพื่อเปิดผ้านะครับ ขออนุญาตกราบสักการะก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูต่อ อันนี้เดินออกมาตอนแรกผมนึกว่าไม่มีวิวนะครับเพราะต้นไม้เยอะมาก แต่พอเดินมาถึงข้างหลังเนี่ย อลังการมาก อะไร ปู่ฤาษี โพธิสัตว์ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะ ไม่ค่อยมีคนนะครับหรือว่ายังเช้าอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ารองเท้าเราถอดจะเดินไปรองเท้าอาจขาดได้นะครับ แต่มีคลองเยอะมากเลยนะ
ล้อมรอบเลย
คลองล้อมรอบมาก ระยะการเดินทางที่จากที่พักผมมาถึงที่นี่ก็ประมาณ30 นาทีนะครับ แต่อาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่ามันเป็นทางลาดลงแต่ขากลับนี่ชันขึ้นแน่นอน ปู่ฤาษีชีปะขาวนี้ปู่ฤาษี นี่ครับนั่นปู่ฤาษีชีปะขาว ปู่ฤาษีพ่อแก่ ล้อมรอบ มันจะมีการบูรณะอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าด้วย นี่ครับ ยังคงทำอยู่เนาะแต่ก็ไม่เห็นคนทำนะ เห็นว่าลองประมาณรออะไรอยู่ การบริจาคก็ต้องมานี่ไง อาจจะน้ำฝนแล้วนี่ โอ้ แมงตัวใหญ่มากแมงป่า สาธุ ไปเราจะไป นี่หรือเขามาบูรณะตรงนี้เป็นหลักก่อนตอนนี้ว่าเสียงดังป้งป้งป้งมากเลย น่าจะสร้างที่นี่ก่อนนะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยเหยียบน้ำ
อยาก
เหยียบน้ำนิดนึงกว่าจะเดินถึงข้างล่างก็คงแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาน้องๆต่อนะ
นี่คือฟัง
น้องอยู่โน่น น้องก็อยู่นี่ มาไหมหนู สวัสดีครับ ชินกับคนมากเลยนี่แต่ดูเหมือนลมไม่จอยนะเรา
น้องน้องนอนไม่ตื่น
น้องนอนไม่จืดแล้วน้องหนาว น้องไปเล่นอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียนหัว
ยาดมอยู่กับเจ้าไหม น้องครับ เฮ้ย เฮ้ยชินกับคนมากเลย น้องๆไปไหนกันหมดเลย วินหัวละ พักก่อนนะ วัดป่าภูทับเบิกสูงกิโล วัดพระพุทธบาท โอ้โหอยู่ข้างบนกันนี่เองข้างล่างต้อนรับละ4 ตัว ทำไมน้องหน้าบวมจังเลย โดนผึ้งต่อยเหรอ
อุ้ยหมา
Alaskan Alaskan Giant นะครับผมน้อง อากาศเย็นขี้แซวนะเราเนี่ย น้องตัวใหญ่มาก Alaskan Giant ตัวใหญ่มากครับ เจอแต่ไซส์ปกติ โอ้ น้องน่าจะได้อาบน้ำกันหน่อยเนาะต้องมีการบริจาค น้ำยาอาบน้ำกัน เอา จ้ะ ถ้านอนกอดได้นอนกอดไหมเนี่ยโอ้อุ่นอุ่นนะ คันละลูก อะไรครับ อุ้ยอุ้ยคัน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  <laughs> หน้าเราเหมือนเชาๆเลยนะนี่อลาสกันตัวนี้ ตัวน้อยอยู่นั่นนะตัวเล็กๆอยู่โน่น หน้าตู้ตึกหยิกมากเลย ตัวเล็กนอนหลับหมดเลย นอนหมดเลย
น้าน้อยโทรมาทำไม
อ้าว
ว้า อย่ากินกูนะ
เอ๋ ขอสัมภาษณ์หน่อยดิ อยู่มานานยัง นิดหน่อยใช่ไหม <laughs> อยู่นิดหน่อยอ่ะ เออ อยู่นิดหน่อยใช่ไหม หนาวไหมอยู่นี่ไม่หนาวนะ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
อุ่นดี เราชื่ออะไร
เราอ่ะชื่ออะไร
เจคอบอ่ะ ทำไมเราลูบหัวแล้วตาเรายืดมาด้วยล่ะ นี้แล้วเพื่อนๆแวมไพร์ทวายไลท์ไปไหน <laughs> น้องน่ารักมากเลยนะครับผม เงียบสงบน่าจะเป็นเพราะยังเช้าอยู่นะแล้วอากาศเย็นน้องก็ชอบอากาศเย็นดูดิ นอนซบกันเชียวทั้งนี้ขนก็หนานะ แต่ว่าพอลูบแล้วเนี่ย ขนเขาเย็นนะ ขนน้องเขาเย็น ตัวเขาก็จะเย็นด้วยแหละขนหนาใช่ว่าจะอุ่นนะ เหมือนเราห่มผ้าไปนานผ้าห่มก็หนาวไปเรื่อย ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางนู้นด้วยนะ ปื๊ดเปิดพัดลมให้ใช่ไหมนี่ โอ้โหว่าอยู่ทำไมลมมันแรงจังเลย เขาเปิดพัดลมให้
ชื่ออะไรอ่ะ
มันคิดอะไรอ่ะ ขอมือได้ไหม
เราชื่อโบนะ
อี
เราชื่ออะไรเหรอ
นี่ นอนยาวยะ ตัวน้อยๆน่าอุ้มมาก
ชื่ออะไรอ่ะ
อุ้มกลับได้ไหมเนี่ยจะบาปปะวะ
วาย
<laughs> จะบาปปะวะ
ก่อนจะบาปไหมอุ้มไหวไหมก่อน ชื่ออะไรอ่ะเรา อันนั้นก็หลับอย่างเดียวเลยนะ
เหมือนจากประวัติที่คลิปที่ผมดูเหมือนเขาหลุด เนี่ยแหละเป็นฟาร์มแล้วหลุดอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับแล้วฟาร์มเขาดูแลไม่ไหววัดเขาเลยให้มาอยู่วัด
อันนี้ตัวเล็ก
จากประวัตินะ อันนั้นไม่แน่ใจอลาสกันด้วยหรือเปล่าอันนี้อลาสกันแน่นอนอลาสกันใจแอน
นอนอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจอะไรเลย
แล้วลาบราดอร์ไปไหนหมดวะ เพื่อนเพื่อนลาบราดอร์ไปไหน อุ้ยเราคุยกับหมาอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนนี้ทั้งคลิปเนี่ย
ตัวใหญ่แล้วก็
เกือบ5 นาทีตอนนี้คุยกับหมาอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับหมาก่อนนะ
เขาไม่ยืนค่ะเขานอนอย่างเดียว
มีมาด้านข้างแล้ว ยังจะ ดูภายในนะ นี่ภายในพระวิหารทอง วิจิตรนะครับภายใน ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ติดคน เราไม่ได้เข้าไปนะ ข้างในทองอร่ามงามตามาก
ว้าว
แต่นี้มีงานอยู่ฝั่งนี้ผม ใช่ แต่ไม่ได้เข้าหรอก ตรงนี้น่าจะเป็นของกุฏิสงฆ์แล้วนะครับน่าจะมีงาน เราขอให้เดินดีกว่าเนาะ กลับทางเดิมกัน เดี๋ยวไป bye bye น้องก่อน ไปหยุมน้องก่อนแล้วค่อยกลับ <laughs> มองนะ น้องมองแบบ มองแบบเอียงๆด้วย
มีปัญหาเปล่า
เอ๊ะมองเอียงๆแล้วเราอะ เรามาคุยกันก่อน ไปแล้วนะ ไปแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องจะกลับมาอีกเปล่า โอ้ยนาน นานแค่ไหน รอนะ เอ้ย
ชื่ออะไรอ่ะเรา
ลุกน้อย
คุยด้วยหน่อยดิ
<laughs> ลืมตานิดหนึ่ง
ไอ้นั่นก็หลับเฉย
เฮ้ย อากาศยังเย็นอยู่นะ
หลับ ได้ตลอด
ไปแล้วนะ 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 ไปแล้วเฮ้ยตัวเล็ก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  เอ้ยไม่สนไม่สนนอนอย่างเดียวไม่สน
นอนต่อครับผม ไป
ลืมตาแล้วนอนต่อ ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไว้ อะไรวะทำไมแบตเหลือ 8% วะตัวกูละ นี่ข้างล่างนะครับ พื้นที่ด้านล่าง ไม่ได้สังเกตเลยว่ามีอยู่นี่มีตรงนี้อยู่ มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย นี่เองตรงที่เขามาถ่าย
ถ่ายไหน
นี่ไง
ถ่ายอะไร
วิวที่แบบวัดป่าภูทับเบิกเป็นพญานาคนี่ ที่นี่ครับ
เต้นทำไม
แบบนี้ก็ได้ กำลังบูรณะอย่างดีเลย เป็นบ่อพญานาคนะครับ ตรงนั้นน่าจะไม่ค่อย น่าจะไม่มีอะไรมากแล้ว พื้นที่ยังบูรณะอยู่นะครับยังไม่อยากเดินเข้าไปเท่าไหร่เนาะ จะโดนตะปูเหรอ ไปกันต่อครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ยอดภูทับเบิกแต่ว่าผมไม่ได้เปิดกล้องถ่ายคลิปเนาะ ผมมาถ่ายวันนี้เอาเลยเพราะว่า รถมันหนักผมเองก็ต้องประคองรถด้วย ตอนแรกว่ามันมีร้านค้าสร้างขึ้นมาเยอะมากจนผมงงนะครับว่า ทางขึ้นทางเข้าจอดอยู่ตรงไหน ก้อนเมฆขอบฟ้าฝั่งโน้นเป็นเส้นเลย หอนาฬิกา อุณหภูมิ ยินดีต้อนรับ ดูดิก้อนเมฆฝั่งโน้นเป็นเส้นสีขาวจ้ะ อย่างสวยอะ ฝั่งโน้นด้วย วิวดีๆ ชิวๆ ฮ่า มันทำอะไรเยอะมากก็เลยงงนะ จริงๆเราต้องเข้าทางนู้น ยังงงตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าทำไม เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเนาะ สู่ภูทับเบิก ตอนนี้เวลา เกือบ 11 โมงนะครับ ก็ แดดจัดนิดนึง วิวดีลมเย็น ถ้าใส่แว่นก็จะเห็นบรรยากาศ อุ้ยมีเขื่อนน้ำตรงนู้นด้วยเพิ่งเห็น ขอปิดคลิปช่อง PS5 นะครับผมวันนี้ขอกดติดตามกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับช่อง PS5 นะครับ แล้วคลิปต่อไปว่าจะทำอะไรไม่ได้ทำนานและหายไปนาน ไป บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่ที่สะพานห้วยตองนะครับ อยู่ที่สะพานห้วยตอง เราจะไปซื้อไอติมตรงนู้นกินกัน เป็นการถ่ายรูปที่แบบเสี่ยงตายนิดๆ <laughs> เสี่ยงตายนิดนึงนะครับ การถ่ายรูปแบบนี้ แต่ดีที่ว่ารถน้อยนะครับ เราได้ไอติมแล้วเราเจอไอติม เราไปเอาไอติมก่อน โอ้เขามาแรง สะพานห้วยตองมีประวัติหลายอย่างนะครับ ก็ลองไปหาดูใน YouTube เอานะครับผม หรือว่าในช่อง TikTok ได้นะครับ ผมไม่ขอพูดแล้วกันเนาะ เพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เยอะ รู้แต่ว่ามีอุบัติเหตุ ไปแล้วขับขี่ปลอดภัยครับผม เก็บตก บ๊ายบาย